โลกสวยอีกและพี่ซีนเสียงทอง
โลกสวยจริงๆนะเพื่อนโจ๊ก
มันไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเถอะนะคะ
วัดวชิรธรรมวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิตธรรมะเดย์หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลนครธน มุ่งมั่นสู่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ตามมาตรฐานสากล และให้การดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ได้รับรางวัลพระราชทานเสมาธรรมจักรประจำปี 2564
พี่ดีนานเต้นเพลงนี้กันเนี่ย
เพลงอะไรเอ่ย มาจัดไป
โอเค แป๊บนึงขอตั้งก่อน
แค่นี้เต้นได้
เดี๋ยวนะเอายัง
มา
3 2 1
โอ้โห อย่างกับคู่หูดูโอวงเกาหลีเลย เบบีพี่ดินานสุดยอดอะ
เท่สุดๆไปเลยค่ะพี่สอนหนูบ้างสิคะ หนูอยากเต้นเก่งแบบนี้
ก็ชิวๆนะเนี่ยยังไม่ใส่เต็มถ้าใส่เต็มนะไม่อยากจะคุยเลยอะเนาะพี่ดีนาน
ใช่ แล้วจะให้พี่มาสอนโมนาด้วยนะ โอ้ยไม่เอาหรอกเสียเวลา
เอ้าไงงั้นอะพี่ดินานน้องแค่อยากให้ช่วยสอนเต้นเองพูดแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ย
โลกสวยอีกแล้วพี่ซีนเสียงทองพอดีหนูกับพี่ดีนานไม่ค่อยว่างอะค่ะมีเรื่องชาวบ้านที่จะต้องไป เรียนรู้หน่อยอะค่ะ
เอ้ย ว่าไปเถอะเบบี มีเรื่องบางเรื่องที่เราต้องรู้เรื่องหนึ่งวันนี้
เรื่องอะไรคะ
พี่ได้กลิ่นไม่ดีเกี่ยวกับคนบางคน
เรื่องอะไรอะ
นี่ไปเถอะเร็วๆเข้า
พี่ซีนคะ หนูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ ทำไมพี่เขาถึงดูไม่พอใจหนู
อุ้ยไม่หรอกโมน่าพี่เขาคงแค่ยุ่งอะ นี่พี่ว่านะแต่พี่ให้พี่โจ๊กสอนดีกว่าลายนั้นนะเต้นเก่งไม่แพ้ใครเลยโอเคปะ ไปไป เดี๋ยวพี่พาไป นี่อ๋อ อ้าวอามนินไม่ได้เจอตั้งนานอะเป็นไงบ้าง
อ้าว ดีแล้วซีนเป็นไงล่ะ
โอเคโอเคช่วงนี้ก็ดีนะ แต่ว่า น้องเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เออ แล้วนี่มาทำอะไรอะ
กะว่าจะมาไหว้พระแต่อากาศมันร้อนก็เลยอยากอยู่ก่อน
อ๋อเออมาไหว้พระนี่ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือยังอะเขาเพิ่งมีบุญพิธีไปเองนะ
ยังเลยเราเพิ่งมาถึงเอง
อ๋อเดี๋ยวลองไปไหว้ดูสิ อากาศแบบ อืม
ร้อนใช้ได้ คนออกไปสุกแน่
แน่นอน ไม่เพราะว่าเอองั้นก็เดินเล่นแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราขอตากแอร์ในนี้ก่อน
โอเค
แล้วก็น้องด้วย ไปดีกว่า
บ๊ายบาย
เออนี่รูปปั้นอะไรเหรอ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ เป็นรูปปั้นยักษ์แต่ไม่รู้สำคัญยังไง
แต่พี่คิดว่ามีคนหนึ่งน่าจะรู้นะ
เหรอคะ
อ๋อนั่นไงเดินมาแล้วสวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
โจ๊ก
เนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าท้าวเวสสุวรรณอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเป็นทั้งพราหมณ์ ทั้งพ่อค้า แล้วก็แสดงความดีต่อพระพุทธเจ้ามาโดยตลอด จนปัจจุบันเนี้ยได้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ที่แสดงให้เราอ่ะได้เห็นถึงความดีต่างๆแล้วก็ท่านก็จะให้บุญกับ คนที่ทำความดีไม่ว่าจะเป็นแบบลาภยศ อะไรประมาณเนี้ย อืม
ใช่แล้วรู้ไหมท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีชื่อคล้องจองกับถนนวัดเราด้วยนะ พ่อค้าทองกับถนนขุมทอง
งั้นผมก็ต้องทำบุญเยอะๆแล้วมาขอพรท่านจะได้เฮงๆปังๆสิครับ
โหพูดเก่งจริงนะเฟิร์มเนี่ย ยอด
ว่าแต่พี่โจ๊กคะแล้วพี่บอมล่ะคะ
นั่นสิเมื่อกี้พี่ยังเห็นอยู่แถวๆนี้อยู่เลย
โหตัวเองครับคิดถึงดิอย่างงอนเลย แค่เขายังไม่สะดวกไปอ่ะตัว
โหไม่เห็นจะมีอะไรเลย อุ้ยอุ้ย เอ้า แล้วสรุปพี่ดีนานมีอะไรเหรอคะ รีบรีบบอกหนูมาสิต่อมเผือกหนูทำงานแล้วนะ
เออเบาๆเดี๋ยวพี่บอมไม่ได้ยินหรอก
เออเดี๋ยวเนี่ยเขางานยุ่งจริงๆโอทีเขาก็ทำดึกทุกวันน่ะเขาอยากไปหาตัวเองใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย โหตัวเองเข้าใจเขาหน่อยยังดีครับ
พี่บอมก็คุยกับแฟนปกตินี่นาไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่ดีนาน
ไม่มีใครบอกพี่มีแฟนพี่โสดสนิทเลย ก็เขาก็มีแค่ตัวเนี่ยครับ
ฮะโสด
นั่นไงพี่บอกว่ามีกิ๊กแฟนเนี่ยชื่อไม่ซ้ำกันสักคน
เออ จำได้ครับ ใครจะจำชื่อแฟนตัวเองไม่ได้มั้งอ่ะหืมชื่อ
ชื่อกิ๊ก
ก็กิ๊กไง เออกิ๊กเดี๋ยวพี่ทำงานแป๊บนึงนะ เฮ้ยดีนางกับเบบีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาฟังคนอื่นเขาคุยเสียมารยาทรู้ป่ะ
แหมก่อนจะห่วงเรื่องมารยาทของหนูกับพี่ดีนาเนี่ยห่วงเรื่องการสลับรางรถไฟของตัวเองก่อนไหมคะทำยังไงให้ไม่โดนจับได้เนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าความลับจะถูกเก็บสนิท
ชักจะเอาใหญ่แล้วนะสองคนเนี้ยไปไหนก็ไปเลยไป
ไปก็ได้ค่ะ
เออไปเลยชิว
ไปเถอะเบบีกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้โห ท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าแม่หนูโชคดี อาจจะได้มาไหว้ ที่นี่บ่อยๆก็ได้นะคะ
ส่วนหนูไม่ขออะไรมากค่ะ ขอให้แค่เรียนเก่งๆแล้วก็สุขภาพดีก็พอ
ขอพรท่านได้แต่พี่เชื่อว่าขึ้นอยู่กับกรรมและความดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละคนด้วยนะ
สาธุ
โลกสวยจริงๆนะเพื่อนโจ๊ก
นั่นสิสอนอะไรไปก็ไม่รู้หวังว่าจะไม่เชยนะคะ
ก็แค่เล่าประวัติความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณให้น้องๆฟัง
ข้อความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องแต่งทั้งนั้นแหละ
นั่นสิทำเป็นผู้รู้ไปได้แล้วได้ข่าวว่าเฟิร์มกับมาลีเนี่ยทำข้อสอบไม่ได้หรอโอ้แย่จังอย่างนี้ก็สอบตกอดีสงสารน่ะ
โอ้ยเบบีก็พูดไปน้องเขาบอกก็แค่อยากเรียนกับครูคนเดิมอีกปีนึงก็แค่นั้นเอง
พี่นานๆอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เฮ้ย
นี่น้องๆไม่ต้องไปฟังสองคนนี้นะ เบบีดีนัน ถ้าจะมาพูดแบบนี้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ นี่ลานธรรมะนะ จะไปไหนก็ไปไป
เออไปก็ไป
อย่าเช้าไปเลยโมนา ไม่ต้องไปสนใจพวกพี่เขาหรอก หนูก็เต้นเก่งออก
หนูแค่เห็นพี่ๆเขาเป็นไอดอลทำไมต้องมาว่ากันได้
อืม
เอ้า ซีนกับโมนา มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย เอาแล้วโมนาเป็นไรอะตาแดงๆร้องไห้อะคะ
ใช่ค่ะพี่บอม ก็โดนสองพี่น้องตัวแสบนั้นว่าเอาไงคะ
ไอ้อะดีนานกับเบบีเหรอว่าละพี่ก็เพิ่งโดนเล่นงานมาเนี่ยสองคนนั้นน่ะ ไม่เป็นไรนะยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวไม่น่ารักนะ
เออ แต่พี่บอมคะ คือ จริงๆแล้วหนูก็ ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องนี้สักเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่า คือไอ้สิ่งที่พี่ทำอยู่อะค่ะ มันไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเถอะนะคะ
ลินรู้เหรอ อืม พี่สัญญาว่าพี่จะหยุด แล้วคนรู้เยอะเหรอ
ก็ คือมีหลายคนค่ะที่รู้เรื่องนี้ ถ้าพี่เลิกได้มันก็จะดีกับทั้งตัวพี่เองแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ
ได้ได้พี่สัญญานะ
ดีมากค่ะพี่บอม
เรารู้เรื่องด้วยเหรอเราอะ
ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
รู้เรื่องชาวบ้านของคนอื่นแล้วเนี่ยเอาไงต่อเบบี
เอายังไงดีนะ อ๋อนึกออกแล้วค่ะเราก็โทรฟ้องแฟนพี่บอมไปเลยสิคะ
ฉลาดมากงั้นโทรเลย
โทรเลยค่ะ อ่า
ฮัลโหลครับ นี่ใช่แฟนพี่บอมหรือเปล่าครับ ผมมีอะไรจะบอก ฮะ รู้แล้วเหรอครับ ไม่โกรธ ฮะ ให้อภัย
มีอะไรเหรอพี่ดีนาน
ก็แฟนพี่บอมมาสิคะเขารับรู้ทุกอย่างแล้ว พี่บอมเป็นคนสารภาพเองอะค่ะฮะแผนล่ม
นี่ แต่ยังเหลืออีกเรื่อง งั้นให้พี่ดีนาน่ะโทรฟ้องแม่น้องเฟิร์มกับแม่น้องมะลิว่าน้องเนี่ยสอบตก
ไม่ต้องเลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะครูอ่ะคิดคะแนนผิด จริงๆแล้วน้องสองคนนะคะเขาได้คะแนนสูงที่สุดเลยค่ะฮะแผนล่มอีกแล้ว
นี่พฤกษาจะมายุ่งเรื่องของพี่ทำไมเนี่ย
อ้าว พี่สองคนไม่ได้ให้ชอบคนอื่นมายุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่หรอคะงั้นพี่ก็หยุดยุ่งเรื่องส่วนตัวของชาวบ้านได้แล้วค่ะ ใจเขาใจเราบ้าง
นี่พฤกษา
หยุดไม่ต้องพูดเลยค่ะ ทุกคนกำลังรอเช็คบิลพวกพี่อยู่นะคะ รีบไปเถอะค่ะ
โห เช็คบิลเลยเหรอ ไปเบบีกลับ
ไปเผือกเรื่องชาวบ้านเหรอคะ
จะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านของเราไหมล่ะไปกลับบ้าน
เดี๋ยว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 พวกพี่จะรีบไปไหนกันเหรอคะ ไม่รอเผือกเรื่องชาวบ้านต่อเหรอคะ
ไป
จากละครธรรมะที่พวกเราทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังไปแล้วนั้น จะเห็นว่าถ้าใครไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็จะเกิดปัญหาตามมาเหมือนตัวอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รู้จักคำว่าการประพฤติพรหมจรรย์แล้ว เราก็จะไม่มีปัญหาในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น คำว่าพรหมจรรย์ก็คือการประพฤติปฏิบัติอยู่ในขอบของคำว่าคนดีหรือมีคุณธรรม มีศีลมีธรรม การมีศีลไม่ว่าจะเป็นศีล5ก็ดีศีล8ก็ดี เราจะดูว่า ถ้าตัวเรามีศีลเป็นเบื้องต้นแล้ว มันก็คุมไปถึงคำว่าพรหมจรรย์ ปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้น ก็ขอฝากกับเยาวชนทั้งหลายว่าถ้าเรารู้จักคำว่า พรหมจรรย์เราก็จะไม่ สร้างปัญหาให้กับทั้งตนเองและผู้อื่นอย่างละครที่กำลังติดตามนั้นขอเจริญพร
ได้หนูเล่นทุกตอนไม่เห็นจะตัดลงเบื้องหลังสักตอน
นี่ยังไม่คิดแบล็กเมย์ เอาไว้ลงเพจพี่ แอนตี้เบบี
แล้วสรุปพี่ดีนายมีอะไรคะ บอกหนูหน่อยได้ไหมคะ มีต่อมเกิดตรงนั้นเนี่ย
บันดลอุทิศ เลือกการสถิต ในจิตอันควร ในมวลบุญญา